ต่อต่อใดគ្នាទេ
สี สีมานีมานะ อาคัจเฉยะอาคัจฉาหิมาสีมาสี ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ คุณพระแม่โพธิ์ศพสี่สิบเก้า คุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหก คุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระอริยสงฆ์เจ้าสิบสี่ ขออัญเชิญแม่สีโพธิ์ศพนพเก้า เชิญแม่มารับเครื่องสังเวยซึ่งเคยมีมา แต่ครั้งฤาษีประไลโกติ พระคุณของแม่เคยโปรดสัตว์ทั่วหน้า ให้อุดมด้วยภักษา ร เชิญแม่มารับประทานในวันนี้ ลูกจัดพิธีมาพร้อมแล้ว เสียงลูกหลานร้องเรียกเจวเจว ว่ามาเด้อ มาเด้อ
มาเด้
ขวัญแม
อขวัญเอ่
โพ้ศพ
ยขวัญแม่โพศพ
เอ๋
ขอให้มาอยู่กับลูกกับหลานมาอยู่ในยุ้งในช้าง
ย
ช่วยมาเป็นบำเพาคนเจ้ามาเว
ส้
ยโมนาเปลี่ยแม่โพศพ
ีสีวันนี้เป็นวันดี ลูกขอน้อมเกสี อัญเชิญคุณของแม่โพธิ์ศพอัญเชิญคุณของแม่มารวบรวมบรรจบให้ครบถ้วน พระคุณของแม่ทั้งมวลจงมาช่วยเลี้ยงลูกในเคหา ขวัญของแม่ตกอยู่ในยอมหญ้าริมลำธาร ขวัญของแม่ต้องทนทุกข์ทรมานด้วยเปียกต้มจมโคลน ถูกลมพัดต้นหักโค่นขาดสลาย ขวัญของแม่กระจายด้วยพระพายมาพัดผ่าน ถูกน้ำซัดเที่ยวเรร่อน เชิญแม่ทองเนื้ออ่อน แม่กลับมาชมพวงเงินพวงทองและแก้วแหวน ขวัญของแม่นับหมื่นแสนเชิญเสด็จมารวมกันเถิดนา แม่ทูลกระหม่อมแก้ว ลูกจัดเครื่องสังเวยมารับแล้วด้วยบริวารอันมีสี เชิญแม่เจ้าจำปีสีจำปาสมัครงางาม ควันของแม่อย่าเข็ดขาม ขอจงเสด็จมาตามเสียงลูกลูกร้องเรียกหา มาเด้อ
มาเด้
ขวัญแม
อขวัญเอ่้ยขวัญของแม่โพศพ
โพธิ์ศพเอ้
ขอให้มาอยู่กับลูกกับหลานมาอยู่กับยุงกับช้างให้ลูกหลานได้เสร็จได้ร่ำได้รวยกันทุกคน
ย ช่วยห่อเนื้อช่วยห่อห่อยอดเยย
สบายปากกาพอง
สีสีมามามิอาขัดเฉยยะอาขัดชาหิ แม่ทูลกระหม่อมจอมเกล้าของลูกเอ้ย ขวัญของแม่อย่าหลงไหลไปไกล เชิญแม่เสด็จมาชมบายสี เครื่องบัตรพลีตามที่ลูกจัดไว้ ผ้าสีทองงามผ่องใส ขอเชิญทรงสบายทิพย์ภูษา ทั้งแก้วแหวนเงินทองของมีค่า ลูกจัดมาพร้อมสิทธิ์ขอเชิญขวัญเสด็จลงมาสู่ที่สำอาง ทั้งอาหารและน้ำ ส่งอันเจิญเนียงตีบเนียงตะเนิบกระสายอันเจิญเนียงกลายเนียงกวงปันลาประเดา อันเจิญดอกมะลิอันเจิญสนิทสักเนียงกวงเนียงเมา ตั้งตะเนิบกรึบขเมาปันลาประเดาก้นขมุมก้นจุดก้นกระมก้นไตรปกากระตุม อันเจิญเตบจุมนุ่มจุมอ่อเตียงลาย เสถอยเสราสดัดคงกลางเสรา
โมนะบุกเปลี่ยเมโพศพตามประบูลตนอบสับกรบกไม่เพชรกไม่เพยกไม่กโนตามดบตามเปรยเอ้ยห่อเฮอร์มโนนงยุงนงชางช่วยประปิงประพลโกนเจ้าอ้อยรัวสีเมียนบานมาเว้
ปีลุงเสรา โมปีเสรโมปีจันกา
ยโม
กมปตุจปนาสางเดลดอกเตือดไว้ สเน่จรดรูดเฮยบานบอกพดปิภกปีใด รถจรดรถบอกวิลไวเมสเรดบสเรปรีชับวีกมวิลวล นะโมตัสสะภะคะวะโต สมอัญเชิญปิลึงสระโมปมปิงโกนเจ้า พุทธังสรูปธัมมังสรูปสังฆังสรูป อัญเชิญโมกระเดากระเดา โมปมปิงโกนเจ้าอ้อยบานสระปินยุงกรุบขยามูเน
โม เว้ยโมนะปงเปลี่ยนในโพศพ
ฮะ
ตามประบูนตนับสับกรุบกระไมเพชรกระไมเพยกระไมตะโนตาม
กำจัดเมียเจงปันดันเมียเต้า มีไรก็เนายังหนึ่งจางใดมูปีใบบูนปรำประมวยประปิลปจีรเต้า เมียการชเวงสนามก็ไม่โมบีนบีนเด้อ ลึงแม่ประปุยยังโมเฮย ยังนำบ้านจางใดเป็นเป็นบารมี เจิญเราจำจางปลึงเปลี่ยนแม่โพสพ ដាក់គួងលើសមាមកវើយមកជួយហៅទាំងអស់គ្នាមក
โมเว้
មកវើ
ยโม
យមកភ្លឹងភ្លៀង មេប្រពៃទាំងអស់អាសាទុអាមួយ ពីរ បី បួន ប្រាំ ប្រាំមួយ ប្រាំពីរ ប្រាំបី ប្រាំបួន ដប់ ដប់មួយ ដប់ពីរ ដប់បី ដប់បួន ដប់ប្រាំ ដប់ប្រាំមួយ ដប់ប្រាំពីរ ដប់ប្រាំបី ដប់ប្រាំបួន ធនគ្រប់ភ្លឹងភ្លៀងពឹថ្លាបកាឈោអាមេអយាយតា
โมเว้ยโมจา
អានេះក៏ ដែល លោក ឪទៀតចង់យករឺហើយក៏រឹបពេញហើយក៏សនិកចង់ភ្លឹងភ្លៀងបាននេះណា
อาจารย์ ចាសូមអញ្ជើញមេឪយាយតា ឪកណាន់ឪភយៃ ឪនាយកគ្រប់រឿងគ្នានេះចាមេឪបងប្អូនចងដៃអើយមេពោសុបមិនយើងបានเด้อចា
យកទៅយកទៅដាក់ទុកគួងទុកហៅមកវើយភ្លឹងភ្លៀងម៉ែប្រពៃតាមប្រពូនតនប់សពគ្រប់ថ្ងៃនេះក៏បំពេញបារមីអូយកូនអើយចៅ
ណពីលឹងម៉ែប្រពីមកដល់ហើយ ថាពីលឹងម៉ែប្រពីកំភេពីលឹងម៉ែប្រពីកំភៃ ដែលម៉ែនៅតាមដប់តាមស្រែឬនៅតាមព្រៃឲ្យហ สเทียนโมเนย อ๋อโมปมปิงนอ อ้อยโกนเอ้ยเจ้า นอ ทานจืนมนนังยุงช้าง ตั้งแม่ตั้งเอา เมื่อจุยปมปิงตั้งโกนตั้งเจ้าอ้อยบ้านเรา อ๋อไทยเว้ยนอกกรุบเมื่อเอ่ยขึ้นเนีย นายกคันยืนจัดละอาจัดเจียง เดจุมบางจุมปอนกรุบเนีย บ้านปังปิญเฮาปลึง อ๋อไทยเว้ยแม่ประปุยเอ้ยยืน จากกุศลมันเจยเนื้อจากจองใด จองใดแม่โพสพหรือจองใดลูเอากันนำลูเอาพยายลูเอานายกพอง
บัตรกันนั่งบัตรละเอากันนั่งไปหน้า
จองโอ้ยแม่เอาบางโอนตั้งอเรือกันเนี่ยเนื้อจ้ะ
มวยแน่กันน มุก จืดมวยแน่กันนั่งจังพลึงเพลียโอ้ย
จ้า
อ่ะเด็กรัวมกจังในเด็ก